คิดว่าเวลาก็เหมาะสมใช่ไหมครับอาจารย์เบนครับ
ครับครับก็ดีครับอาจารย์
เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวขออนุญาตอาจารย์นะคะ แล้วก็กัลยาณมิตรที่อยู่ในห้องนะคะ เนื่องในวันที่อาจารย์อุ้ยเนาะท่านได้มาถึงครั้งนี้ก็อยากให้เพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกๆในช่องทางนะคะ น้อมจิตน้อมใจนะคะ เราจะมีมาลัยเล็กๆ จากเราชาวเจริญสติ แล้วก็พี่ๆทุกๆท่านนะคะ ในการน้อมกราบนะคะ ที่ท่านอาจารย์อุ้ยนะคะ ได้มีเมตตาต่อเจริญสติในการให้ความรู้ของเรานะคะ
โอ้สาธุนะครับ
ขอกราบ
เดี๋ยวก่อนนะ อุ้ยขนลุก
ครูบาอาจารย์นะครับ
ค่ะ
ผมก็นับถือท่านพระครูอุ้ยเนี่ยเป็นครูบาอาจารย์ในทางธรรมอีกท่านหนึ่งนะครับ ก็ขอเป็นลูกศิษย์ลูกหานะครับอาจารย์ <laughs> มีอะไรก็บอกสอนตักเตือนได้เสมอครับท่านอาจารย์สาธุครั
ค่ะ ขอบคุณ
บสาธุครับ
อาจารย์อุ้ยมากๆค่ะที่มากล่าวธรรมให้เรานะคะ
สาธุครับทุกท่านทุกคน
ก็ขอให้คุณครูแล้วก็พี่แพทย์นะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ สิ่งไหนที่ทำผิดพลาดไปไม่ว่าจะเป็นกายวาจาใจก็ตามแต่นะคะ
ครับ
ก็ขอให้กลับขอเข้ามาค่ะคุณครูในที่นี้ด้วยนะคะ
ครับ
สาธุครับ
สาธุค่ะ
สาธุกับทุกคนที่มาฟังวันนี้ด้วยนะครับขอให้ท่านอาจารย์อุ้ยอวยพร
นะครับ ครับ
ให้กำลังใจกับสถานการณ์ตอนนี้แล้วก็
ครับ
ค่ะค่ะให้กำลังใจ
ให้ดำเนินยังไงครับอาจารย์
อ๋อ ดีเลยครับก็ต้องเอ่อรับเอานะครับดอกไม้ของหอมแล้วก็เอ่อสิ่งที่เป็นถ้อยคำที่เป็นกัลยาณมิตรนะครับซึ่งเป็นแสงสว่าง แห่งแรกนะครั้งแรกในวันนั่นก็คืออริยมรรคมีองค์แปดเราก็มีความเป็นกัลยาณมิตรกันนะครับสนทนาธรรมกันปฏิปุจฉาวินีตาปริสาโนอุกาจิตวินีตากันธรรมนี้ก็จะทนต่อการเพ่งพิสูจน์ ธรรมนี้ก็จะ เป็นไปเพื่อความสิ้นกรรมเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นอริยสัจสี่เนี่ยเป็นพ่วงแพที่ยึดไว้แล้วการที่มาบูชาดอกไม้ของหอมเนี่ยเครื่องประดับทั้งหลายเนี่ยก็ตรัสไว้แล้วนะครับว่าเป็นความการฝึกเมตตาจิตนี่แหละครับเป็นความเป็นความมุทิตานะครับเจโตวิมุตติคือมีความปรารถนาดีนะครับในความเป็นบัณฑิตผู้กล่าวธรรมด้วยกันนั่นแหละการมาก็มีกุศลเจตนามาให้สติเนี่ยช่องนี้คือช่องเจริญสติ แอดมินใหม่ อาจารย์เบนเห็นไหมฮะพวกเราเนี่ยทำงานกันเป็นเครือข่ายเดียวกันเครือข่ายที่ว่าก็คือศากยะปุตติยะ มาให้ถึงตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ต่ำกว่านั้นก็มีอนิจจังแทรกอยู่เสมอประการที่หนึ่งไม่พยากรณ์บุคคลประการที่สองเราไม่ทิ่มแทงกันและกันด้วยหอกปากประการที่สามนะครับไม่มีอุปทานในขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ ให้มากนักโดยเฉพาะผู้ที่เป็นครูบาอาจารย์หรือปาจารย์ก็ตาม สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่มีอนิจจังปรากฏเสมอสามวันที่ผ่านมานี้กระแสข่าวที่ผ่านสื่อโซเชียล ทั้งทางตรงและทางอ้อมอ้อมมาจนถึงคนที่ใกล้ชิดก็จะมีการสวิงกันถึงข้อมูล สิ่งที่ไม่ควรสวิงเลยคือจิต ของภูตสัตว์ทั้งหลายที่ได้สดับรับผัสสะกระทบมาแล้วเนี่ยนะครับก็ให้กระจายผัสสะออกไป อันไหนเป็นกุศลรับเอาไว้อันไหนเป็นอกุศลวางไว้ก่อนไม่รับรองและไม่คัดค้านอย่างที่กราบเรียนทุกท่านนะครับว่าหนึ่งอาทิตย์เนี่ยมีเจ็ดวัน แล้วในหนึ่งวันมียี่สิบสี่ชั่วโมงเราไปฟังธรรมทำบุญเราไปบุญญากิริยาวัตถุกับท่านเนี่ยก็แค่สามชั่วโมงหกชั่วโมงที่เหลืออีกหกวันที่เหลืออีกเศษเสี้ยวชั่วโมงของวันที่เราไปเนี่ยเราไม่รู้ไม่เห็นว่าท่านกุศลหรืออกุศลหรือเฉยเฉยท่านอุเบกขาในเนคขมะท่านเป็น สุขโสมนัสในเนคขมะท่านเป็นทุกขโทมนัสในเนคขมะหรือสลับมาละละหุปริวัตตังคือมาเย่าเรือนเราไม่สามารถจะรู้ได้ดังนั้นเราก็ไม่บังอาจที่จะรับรองหรือคัดค้านว่ากิจกรรมต่างๆที่มีนั้นของท่านนั้นน่ะตรงถูกใช่ไหมครับหรือว่าเป็นกุศลหรืออกุศล
อืม ครับ อืม
แต่ต้องสุดจบด้วยคำว่าไม่ ไม่นะครับ เห็นว่าสิ่งนี้จริงหรือสิ่งอื่นเปล่า
อ่า
เห็นไหมครับแล้วที่สำคัญอย่างยิ่งกาลมสูตรสิบ ในประการสุดท้ายก็คืออย่าเห็นว่าผู้พูดเนี่ยเป็นครูบาอาจารย์แล้วจะต้องพูดถูกเสมอ
อ่า
ให้เราได้ขูดเกลาตนเราตนเอง
สันเลขธรรม
สัลเลขธรรม
ครับ
สุดท้ายก็คือต้องมั่นใจนะครับ ว่ามั่นใจนะครับว่า กรรมนั้นน่ะ เป็นเผ่าพันธุ์ของสัตว์ทุกสัตว์ สัตว์นั้นมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นกำเนิด จักทำกรรมใดไว้บุญหรือบาปและดีหรือชั่วนั่นเอง เธอทั้งหลายก็ย่อมได้รับผลของกรรมนั้นนั่นแหละ
ครับ
ไม่ใช่มารดาบิดาหรือญาติสายมิตรสายโลหิตนะครับที่จะมารับแทน
อืม อืม ครับ
ท้ายที่สุดนี้นะครับ สติเท่านั้น
อืม
สติเท่านั้นนะครับที่จะเป็นตัวกำจัดอภิชฌาและโทมนัส ไม่ว่าจะรับผัสสะกระทบใดๆกระจายผัสสะออกไปให้หมดแล้วตั้งตนไว้อยู่ในกองกุศลสีให้ได้
ครับ อืม
ท้ายที่สุดนี้ก็ขอเจริญ ในส่วนของเมตตาเจโตวิมุตติและปัญญานะครับ ที่ได้จากการสดับบุญญกิริยาวัตถุทั้งสามประการในวันนี้เนี่ยนะครับมหาทานมหาศีลมหาภาวนา ก็ขอให้เป็นพลวะปัจจัย แก่ทุกท่านที่มาร่วมกันอยู่ในโมเมนต์ของความซึมซับปฏิปุจฉาวินีตาปริสาโนอุกาจิตวินีตาขอบคุณที่ให้เกียรตินะครับฝากตัวเป็นอันเตวาสิกก็เราขอรับท่านไว้ทั้งหมด เป็นสัทธิวิหาริกของท่านนั่นแหละ กรรมใดที่ดีกรรมใดที่ประเสริฐนะครับตรัสไว้เสมอว่าเป็นยังไงครับเธอทั้งหลายเมื่อได้ใคร่ครวญในบุญญกิริยาวัตถุทั้งสามที่ได้บรรลุแล้วสำเร็จแล้วทั้งหมดนั้น กรรมนั้นเป็นกุศลสีเป็นบุญเป็นกุศลเธอก็รับกรรมนั้นไว้เป็นพ่วงแพไว้เห็นไหมครับก็จะนำพาให้เธอนั้นเป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมถึงแต่ความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม ในฐานะของสัทธิวิหาริกก็ขอให้เธอทั้งหลายนั้นได้เป็นผู้ที่ได้มีดวงตาญาณปัญญาวิชาแสงสว่างมีดวงตาเห็นธรรมประสบมรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้นี้ด้วยกันทุกท่านทุกคนเถิดสาธุสาธุสาธุ
สาธ
สาธุค่ะสาธุค่ะ
ุสาธุนะครับ ทุกท่านทุกคนเจอกันอีก เสาร์อาทิตย์นะครับเก้าโมงเช้าจนถึงเที่ยงแล้วก็ส่วนท่านอาจารย์อุ้ยก็ทุก
อาทิตย์ที่ห้าตุลาคม
อ่า อาทิตย์ที่ห้าตุลาคมหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปนะครับอาจารย์อุ้ยมาเจอเดือนละครั้งนะครับ
หนึ่งทุ่ม ใช่ครับ เดือนละครั้งใช่ไหม
แล้วก็อาจจะมีนัดพิเศษอย่างนี้ก็รอติดตาม
ใช่ หนึ่ง หนึ่งปีมีสิบสองครั้ง
ครับ
นะพวกเราก็จะ บอกข่าวอยู่ตลอดเวลาเนาะพวกเราชาวเจริญสติก็ทุกท่านทุกคนก็ขอบคุณท่านอาจารย์อุ้ยแล้วก็ขอบคุณพี่แพทย์มากนะครับแล้วก็ พวกเราก็ยังเกาะกลุ่มกันเหนียวแน่นศึกษาธรรมกันต่อไปนะครับด้วยความตั้งมั่นเนาะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับก็สวัสดีทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เยี่ยมเลย ครับ สวัสดีครับ